ก็เป็นผู้ลาขั้นเจ้าหักจริงหยุดอยู่นิ่งว่าวิ่งต่อหาเติมให้นางเป็นเมียเสิร์ฟผู้ไปสุดท้ายใจมานั่นเป็นพันบ่ว่าให้ซ่องสาแค่นั้นพันใดหักมา ผู้เพื่อสั่งวาสนาของนาก็เป็นเมียพี่ที่ทำดีต่ออายดีให้จะคอยทนคนสีเบาตามยาขันมักคนสีเบาตามยาขันมักขอสมัครเป็นเมียผู้ไปสุดท้ายใจทำไมก็เต็มใจสักคือต่อความรักถูกมันทำเลี้ยงบนแง่ผมแรงแรงให้ไอแบงตามมีสาบาที่คนเกี่ยวผู้เจอคือเดี๋ยวหัวสายใช่มีเมียสอนหลายคนเขาก็บาแต่ให้ยามีปัญหาให้เขามาได้บ่อยตีขารักกันผัวว่านั่นให้ตรงเทียงเป็นการผัวว่านั่นให้ตรงเทียงเป็นการของนางเมียคือกันยาดัดหาเรื่องเพียงแค่เกี่ยวว่านักเอาบ่ต้องว่าเมียไรคนมีเดินดีและหายโตอายบัดเซินยาสั่งความเดือดร้อนให้หักแบ่งแพ้กันขันนาสหใต้น้ำพระรักแพ้กันแท้ขอแต่พี่อย่ามาทำลายขอแต่พี่อย่ามาทำลายขอเป็นเมียไปรักไอ้ตลอดไป ถ้าใจเรื่องใดไม่ว่าแต่พี่รักมันน้องนั้นก็ไม่แคร์ลองดูแม่สัญญามาแม่เจ้าสุเนหรือบอที่ขอเป็นผู้ลายอมสาบาปี ทุกสิ่งนั้นจัดแต่งตามไปให้ถูกใจสามีกันทีเศร้าเพียงนองเป็นเมียร้องสุดท้ายเมียไปบ่ว่า บ่ว่าที่ขอเป็นผู้ละอาสาเลี้ยงเบิ่งดูคงเจ้าสู้หยุดก่อนเศร้าไปคงเจ้าสู้หยุดก่อนเศร้าไปท่านพ่อใจเศร้าอย่างให้พี่บ้านเมื่อใบใจท่านไหนไม่ตามใจทุกอย่างละข้าทางเจ้าหอบพี่น้องเจ้าตัวแนวก็ให้แป้วเจ็บปวดหัวใจเป็นจังไดน้องที่อดสาทั้งแต่งตามใจเจ้าย่ามกินข้าวที่จัดหามาสู่ที่ขออยู่ข้างๆก็ยอมวางปล่อยไปไปและไก่น้องที่มันไปหาไก่และไก่น้องที่มันไปหาเป็นพันยาสติพระทีเศร้าเพียงน้องเจ้าต้องลองต้องลองน้องที่ไปนอนห้องถ้าไอ้มาแบ มาแบพนัดน้องแม่พระใจแม่บ่คิดได้ทุกสิ่งท่านพี่ไปหาได้ทุกสิ่งท่านพี่ตับไปให้พ่อใจเศร้าหน้าให้พี่วางมือห่วงวางสูห่วงพวกกันเล่นกลางเว้นบ่ว่าพวกกันเล่นกลางเว้นบ่ว่าสัญญาตอนน้องเขาว่าก็บ่ผิดจากนะตกลงไหมจ้าคนพี่ตกลงไหมจ้าคนพี่รักกันวันนี้ขอให้เรียบร้อยเงินทองให้พี่เอามาก่อนถ้าดอกให้พี่เอามาก่อนที่อยากจะซ่อนน้องก็อยากจะโชว์อยากดมอยากกอดอยากจูบอยากดมก็อยากกอดอยากจูบถ้าพี่อยากจะลูกตามใจพี่ยาหาเงินแดงไอ้ใบแดงมาปอนหาเงินแดงไอ้ใบแดงมาปอนที่เจ้าใหม่พี่สอนมานอนเกี่ยวไกลกันไกลกันมานอนเกี่ยวไกลกันนะ อีพอ ลองไปทางยาวกันเดี๋ยวพอบ้านหันไปทางยาวจักหน่อยนะโบเนาะเพราะข้านี่ยาวจักเทียมือนี่เนาะ เออ แต่แต่เออเออเอายาวพอยาวยาวแต่แข้งก็ได้ดอก เอาอันนี้ฮานี่เอา มันหลงบ่เป็นดอกหลงกับต่อได้คือเก่า เอาอันนี้ฮานี่ต้องก่อนละลงเอาฮานี่ละมาฟังลำสิ่งฟังลำสิ่งยังกิ่งเดินยางเดินยางสิ่งหาดแม่สิ่งให้ดีไอ้บ่ละทั้งน้องบ่ตีไปก็รู้ทุกตีกันหมดจะไปอดแต่คนเรื่องบนฟังนี่วันเป็นหน้าปาสิ่งไรคนกับมวนชนละผู้เฒ่านอนเป็นว่าพ่อมาฟังใส่กันมักแต่ปั๊มโลสิมักลำเพิ่นตามสติ ก็ลำแม่นไปยี่น้ำใด น้ำใดหัวใจคนนี้บอกคนน้องก็ฟังแล้วมาเดินใส่กับว่าเราก็ฟังใส่กัน สุราแล้วบ่แม่นยาดมสุราแล้วบ่แม่นยาดมบ่เป็นยาลมมันก็เป็นยาเลือดห้ามอมห้ามดมห้ามไผ่ยุ่มอยากดื่มไงก็จะให้มันเสือดดื่มไหลพอบำรุงเลือดดื่มไหลเลือดสดเดือดเปื่อนจะให้ให้เหือดเราไปจากหัวใจ สุราบ่แม่นยาดมบ่แม่นขนมบ่ลอยใส่ไข่แต่เป็นน้ำเปลี่ยนนิสัยพอดื่มลงไปก็ตาใสบอกกอกจนใจจักสองสามจอกตาใสหูสั่นจอกหลอกห้ามมาบอกไปสลายสลาย แล้วจึงบาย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 เอาเหล่าละสุรามาแดงอายเสือแดงละอายเสือไล่อายเสือเขียวหัวละมานั่งล้อมวงเหล่าเรื่องกันน้ำเหล่านั้นมันมาแม่นยาดมไอยาอมไอยาท่าบ่ไม่แนวยามองกินกับน้องมีแต่แนวพามวน มวนมวนมวน มวนมวนมวน มามาดวนจะช่วยกันไปอย่าไล่กันนี้และจะตีกันเด้อแล้วว่าเจออย่าเมารักเราในเข้าใจกันรักรักกันไหลมันถ้าบ่อ่อนเพื่อนคู่ละเพื่อนผู้นอนสังคมเดือดร้อนเป็นโรคเอดส์ตายดื่มซะดื่มซะดื่มซะ ดื่มซะดื่มซะดื่มซะดื่มน้ำสุราเป็นยาย้อมใจ พาเมียมาเจ้าจ้าละแวงเสื้อแดงเสื้อดำพกเมียมานำเสื้อเขียวเสื้อลายอุ้ยตายแล้วบ่ใจไรใจรักรักใครชอบใครที่เอายาประจบ จะเมาบอกเขาได้เล่าเมาแล้วทำลายดื่มซะดื่มซะดื่มซะ ดื่มซะดื่มซะดื่มซะเด้อเด้อแต่น้อยจะไปลอยเมียกันเด้อแต่น้อยจะไปลอยเมียกันนะเหล่านั้นมันละแม่นยาดมแล้วก็เป็นยาลมแต่เป็นยาเลือดดื่มไปได้ได้เดือดบ่เลยดันดันน้อยชอบไปเลยก็ละแม่นขวดนั่นเลยขวดนี้ดีที่เราเปลี่ยนนิสัยกินขวดไม่ก็บ่คือขวดเก่ากินขวดเก่าให้หอมหอมข้าวข้าวดมจังเสาจังเข้าแน่พี่ยันลืมดีกี่ได้ดมแล้วได้ดมแล้ว ดิดตัวที่พอกูได้ เอาล่ำเงาที่ท่านนึงกับลงแล้วพอ เอาเดินเงาคุณพ่อซิ่งไปเรื่อยๆพ่อเงา เอาอันนี้สิได้มาคนขานนางสิลำนี่ด้านบ้านสิใส่เท้าถึงก็แล้วสามคนมากถึงเอาสิได้พูดจำได้บีอาสีหัวเดินนอละแม่นออกหน้าเป็นสีสีใส่สั่งคนไปนอละแม่นน้ำหลังแม่นใจของยายของไงไรพี่ขันบ่ไหลวันจำจำบ่ไหลเดือนเดือนถามกันดาบ่นำเจ้าบ่เศร้าอาจารย์เจ้าอยากใจกุมพันหอบพานางนอละแม่นหนีไป นี่ไปผู้เดินนั่นแล้วถึงแต่เจ้าบ่ขึ้นมาใส่ศาสตร์ความสามารถจนเจ้าผู้อื่นเจ้าส่งมาสามนอลาแตกต่างกันไปผู้หนึ่งเป็นพระสันผู้สวนหัวเป็นสร้างตั้งคนไหนผู้สามใส่กะกันถึงเจ้าสัตว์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 ไอ้หอยนั่งผู้ไปสามดอกไอ้รับสั่งบิดาให้ไปนั่งนอละแม่นเอามาสู่เมืองเติมเท่า พันเท่าเอาไปเป็นผู้พ่อแต่สามนอละแม่ละบ้าหู บ้าหูก็ตนเท่าไปตีตกพื้นที่เกียรติมั่วซ่วงถึงใส่ลมไปตีแม่มางถึงจะได้พยอมแสนเขาฟ้ายาทลาดอละแม่แต่เบิดแต่เบิดไปหลุกคนแสน ยักในแขนทุ่มกดสิใจยักในแขนทุ่มกดละลายละลายเธอเป็นไอเธอก็รู้กันถึงแท้ถึงสุดทำนั่นแต่ยะชัดขุนขืนบ่ให้หลานพ่อพบนาพบนาสาเลยจะตาเพื่อนนี่ละเป็นน้องละแม่นละเพื่อนถ้าเพื่อนได้ไว้วันไขทานชื่อนิทานถึงใส่ว่าไปบ่ดีเอาละน้องเจ้านี่ว่าเบากันดีดีว่าเต้นและโดดเต้นดงเจ้าพวกที่ส่งมาลองผ่อนใส่กันส่งกันมาลองผ่อนใส่กันหน้าหน้านวลแจ้งนวลไล่ใหม่ คุณคูณไป เหมือนอีพอไป หมอแก้เนี่ยบ่เคยกันจังร้อยนี้ย่ำใดเนาะเอาพอลองพอลองลองล่าเอา เอาลองสักคนลำพูละขอนสองขอนกับลองล่ากับหมอลำปางท้องคนอยากลองคือกันได้เลยเด้อเดี๋ยวข่อยลองก่อนกับเจ้าลองปกติภาคกับเจ้าลองล่าเตยล่าเออไม่นอน นอนฝันดีเด้อเมื่อนี้เนาะเอาบัตรเอาเบอร์สดตัวเนาะ หมอลำมื่อนี้หมอลำมานี่มาท่านเสียงหมอลำบ่ได้จ้างแต่สิได้จ้างลงได้บานคันบ่คันบ่จ้างบ่ลงได้บานหมอลำ เป่ามวนเนาะ เออเออ น้อง แล้วว่าฝ่ายเอ้ยฝ่ายเอ้ยฝ่าห้องเสียวโลกใช้เดียวน้องคิดต่อ แล้วพี่ผู้ฟังลำเอ๋ยแต่เราให้บนพัน รอเป็นสาวแก่ห่างมา เที่ยวมาลอ อยู่บ่เศร้าเอ้ยเที่ยวมาลออยู่บ่เศร้า เอาเด้อน้อง เอ้ยน้องเอ้ยน้อง โอ้ย ละนาง เออนี่วัดลำทั้งสันหันทั้งยาวเจ้าทั้งลองฟังเอาเด้อพี่น้องนางสิได้ ว่าเก่าขานแต่พ่อละมันเหลือจำชีวิตเป็นหมอลำมันบ่แม่นของนายเด้อพ่อเด้อนั่นแหละสิดีและให้ทนได้ก็ขอให้ฝืนตกกลางคืนไม่งานไปหาลองหาลำก็พ่ออยู่มีเมื่อไหร่คุยเรื่องนั้นเรื่องนี้คุยได้ก็บ่ดีไปลำแต่ละที่สถาบันก็ดีหลายแต่จิตใจภายในแม่นบ่มีนอไผหูต้องมาสู่ทนกันเรื่องส่วนตัวไผมันไอ้ไผนั้นบ่หู แหง ยังแสดงออกได้ไทยบ้านเพิ่นเหมือนกันการแสดงแสดงได้ว่าอันคันเพิ่นมีสุขแม่นว่าใจสิมีทุกข์แม่นบ่เคยยอมแพ้ ขอแล่นใส่น้ำทานสตาเพิ่นผู้จัดงานประสานได้โดดกอง แม่นบ่เคยย้อนแบและขอบพระคุณทุกท่านสตาท่านผู้ใจบุญได้อุดหนุนหมอลำมาซอยงานหมอลำลอง มาฉลองลำให้จักสิเป็นแนวใดถูกใจเจ้าหรือว่าบ่ ไล่บ่ตีบ่กอขันพอใจก็ให้เว้าบ่พอใจก็ให้เว้า ฮอดเพียงนั้นก็ว่าหยังการตีชมแต่ละครั้งพลังหนึ่งแรงดลใจเด้อพอเด้อให้คนมีมานะสู่งานไปได้กำลังใจคือยาดีขนาดแท้ท่านสนใจไปแว่ไว้ไปจ้าพันละมวน ราคาพอสมควรเอาบ่แพงดอกพี่น้องลำใดก็แม่นลำแต่พันเป็นนำไปบ้านได้ยินเสียงหวานหวานหวานให้น้องเป็นมาสวย ลำซอยฟรีก็ได้ท่านเสียให้ค่าน้ำมัน พวกหมอลำมานั่นล้วนตั้งแต่ใจดีว่าจะมีงานใส่บ่ว่าไกลหรือไกลแม่นไผไผกะคงผู้เป็นหมอลำก็ต้องดูทนดูสู้ได้ทุกอย่างอุปสรรคต่างๆงานที่ไกลและไกล ไปได้ก็บ่ผิดไปลำแต่ละที่บางบายลำดีคอยมีคนฟังแม่นบ่เคยยอมท้อขอแรงใจน้ำทานสตาเพิ่นผู้จัดงานประสานได้ลำคอ ลำฉลองให้ลาบลื่นบ่ตีค่าบ่ด่ากันแม่ละมานวันนี้มาละงานวันนี้สุขีล้นเลือน ให้รวยแสนรวยหมื่นให้รวยแสนไล่หมื่นผู้ทำบุญมือนี้ มาเจริญผิด
กลัวแค่หรอ
จักนาทีเหรอ
อยู่บ่เศร้า
กลัวแค่
สิบสอง
เอ้ยเด้อเจ้า
สิบสองนาที
อีพ่องาน เอ้ยน้อเอ้ยน้อ ละนา แต่เพิ่นยังบาเนาะแม่เนาะเพิ่นยังบาพันซาตาขาที่ใดละคือดัง
ให้หมอแคนเนาะ ให้หมอแคน ให้พ่อใหญ่เฮา
เออ
ล่ำมาเขียนตั้งเปลี่ยนยกทวงทาลู
ให้ให้พ่อใหญ่ให้พ่อใหญ่ตึงหมอแคน
ให้หมอแคนก็ได้
ก็ยังได้ ท่านซาตาบ่ให้ย่อยให้ก็บ่ฮอนท่านซาตาบ่ให้ย่อยให้ก็บ่ย้อนดวงซาตาขาดได้ก่อนแม่ถือพอดกะเราว่าเพิ่นมาโศกต่างลางซาตาต่างลางปางเพิ่นได้ปางโตนั่นจักแม่นสวยปางห้วยขึ้นปางหัวก็หักเบิ่งมันบ่เลิกบ่ลวน ก็ม่วนได้อยู่ที่ดวง ดวงของคนมีลมขึ้นมีกลางคืนมีแก้มคงยำเมืองลอยและลุงยำดวงฟุ้ง จะนั่งรอดวงเสือยังเสือจ่อยายกินต่อจะนั่งดวงเด้อพอเด้อเกิดทะลุกันดับดับทะลวงทะลวงทองยำดวงหมองดวงเศร้าดวงคนเฮา มันบ่แน่